หากคุณมีนาฬิกา Instinct สาม Solar Adventure เรือนใหม่ของคุณแล้ว เราจะแสดงวิธีการปรับแต่งหน้าจอข้อมูลในการทำกิจกรรมต่างๆ แต่ละโปรไฟล์กิจกรรมจะมีหน้าจอข้อมูลเริ่มต้นที่มีช่องข้อมูลที่ใช้งานบ่อยที่สุด คุณสามารถเพิ่มหรือตั้งค่าใหม่ให้กับหน้าจอเหล่านี้ได้ เริ่มต้นให้กดปุ่ม จี พี เอส เพื่อเปิดรายการกิจกรรมและแอปพลิเคชัน จากนั้นเลื่อนผ่านรายการกิจกรรมและเลือกกิจกรรมที่คุณต้องการแก้ไข ในวิดีโอนี้เราจะใช้กิจกรรมเดินป่าเป็นตัวอย่าง หน้าจอข้อมูลสำหรับโปรไฟล์กิจกรรมนี้จะแสดงขึ้น กดค้างปุ่มเมนูเพื่อเปิดเมนูการตั้งค่า เลือกการตั้งค่าเดินป่า ชื่อกิจกรรมอาจแตกต่างกันไปตามที่คุณเลือก จากนั้นเลือกหน้าจอข้อมูล ที่นี่คุณจะสามารถเลื่อนดูหน้าจอข้อมูลเริ่มต้นทั้งหมด จากนั้นเลือกหน้าจอหนึ่งที่คุณต้องการปรับหรือเพิ่ม หน้าจอนี้จะพาคุณไปที่เมนูการปรับแต่งหน้าจอ เลือก เลย์เอาท์ หากคุณต้องการเปลี่ยนจำนวนช่องข้อมูลที่แสดงบนหน้าจอ เลื่อนเลือกตัวเลือกที่มีอยู่และเลือกตัวเลือกที่คุณต้องการ ตอนนี้คุณสามารถปรับช่องข้อมูลแต่ละช่องได้ เลือกช่องที่คุณต้องการแก้ไข เมื่อเลือกแล้วคุณสามารถดูหมวดหมู่ช่องข้อมูลได้ สำหรับวิดีโอนี้เราจะเลือกหมวดหมู่ช่องอัตราการเต้นของหัวใจ จากนั้นเลือกตัวเลือกข้อมูลเฉพาะที่คุณต้องการดูระหว่างกิจกรรม ในวิดีโอนี้เราจะเลือกโซนอัตราการเต้นหัวใจ คุณสามารถแก้ไขช่องอื่นๆต่อไป เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม Back สองครั้ง การเปลี่ยนแปลงช่องข้อมูลจะปรากฏบนหน้าจอกิจกรรม และเพียงเท่านี้ ตอนนี้ช่องข้อมูลกิจกรรมของคุณบน Garmin Instinct สาม Solar Adventure Watch ได้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนาฬิกาของคุณโปรดดูวิดีโออื่นๆ หรือเยี่ยมชม support dot garmin dot com.